แฟนคลับเตี้ยมช.เฮค่ะ หลังได้รับความยุติธรรมศาลเชียงใหม่พิพากษาคุก 6 เดือน ผู้ต้องหาฆ่าเตี้ยมช.โดยไม่รอลงอาญาค่ะ สวัสดีค่ะ พีชปภัสราผู้สื่อข่าวข่าวสดออนไลน์ค่ะ คุณผู้ชมคะจากกรณีเตี้ยมช.สุนัขพันทางขาสั้นตัวเตี้ย ซึ่งถือว่าเป็นเซเลบขวัญใจ นักศึกษาแล้วก็ชาวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เป็นที่โด่งดังบนโลกออนไลน์ค่ะ หลังเตี้ยมช.นะคะได้ไปร่วมในขบวนรับน้องขึ้นดอยกับน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แต่ล่าสุดเนี่ยก็กลับพบว่าเตี้ยมช.ได้หายตัวไป ก่อนจะพบว่าเตี้ยเนี่ยถูกฆาตกรรมถูกยัดอยู่ในกระสอบพลาสติกลายการ์ตูน กลางป่าตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2563 ที่ผ่านมาค่ะ ต่อมานะคะก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี 63 ค่ะ โดยพนักงานอัยการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นโจทยื่นฟ้องสิบตำรวจโทปริญญาหรือว่านายแบงค์นะคะในความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืน โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด แล้วก็กระทำการอันเป็นการทารุณแก่สัตว์โดยไม่มีเหตุอันควรค่ะและในที่สุดวันนี้ค่ะเตี้ยมช.ก็ได้รับความยุติธรรมนะคะหลังศาลจังหวัดเชียงใหม่มีคำพิพากษาจำคุกผู้ต้องหาฆ่าเตี้ยมช.6 เดือน ในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ไม่รอลงอาญาค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะในส่วนของเพจมูลนิธิ Watchdog Thailand เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์นี้นะคะโดยระบุว่าธงชัยบกสะบัดพี่เตี้ยมช.ได้รับความยุติธรรมแล้วศาลพิพากษาจำคุก 6 เดือนไม่รอลงอาญาโทษทารุณกรรมสัตว์ ยกฟ้องข้อหาลักทรัพย์กลางคืน เหตุหลักฐานไม่มีความชัดเจนเพียงพอ ทางนี้นะคะผู้ต้องหาเนี่ยไม่รับสารภาพค่ะ จึงไม่มีเหตุบรรเทาโทษ ทางมูลนิธิ Watchdog และประชาชนรักสัตว์ทั่วประเทศเฮลั่นพอใจแล้วกับความเป็นธรรมที่พี่เตี้ยได้รับค่ะ